สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมอีกแล้วนะครับแจ็คนะครับนะวันนี้ก็ได้เดินทางเข้ามาในป่าดิบชื้นอีกแล้วนะครับทุกคนนะป่าพื้นที่ตรงนี้ก็ผมไม่ได้มานานมากแล้วนะก็เคยมาคราวก่อนเนี่ย โอ้หลายเดือนแล้วนะอานะ
ไล่เดือนแล้วไล่เดือนแล้ว
มากับ อายุงนี่แหละครับนะ
อืม
เพราะวันนี้เราก็จะไปกันที่โพรงไม้อีกนะครับนะคราวก่อนเนี่ยเรามาเจอตัวเม่นด้วยนะ
อืม ใช่ตัวเม่น
แล้วก็ตัว
งูเห่า
งูเห่านะครับอยู่ข้างในพร้อมกันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยยังมีสัตว์อะไรอยู่ข้างในหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปส่องให้ทุกคนได้รับชมนะ ก็พื้นที่ตรงนี้ ไปที่โพรงไม้เนี่ยเดินทางประมาณ3ชั่วโมงครับทุกคนนะ
ใช่
ตอนนี้เราเดินมา ประมาณ1ชั่วโมงแล้ว
1 ชั่วโมงแซดๆหน่อยแล้วด้วย
ใช่จะเสร็จหน่อยแล้ว
อืม
ต้องเดินทางอีกไกลมาก เดี๋ยวเราเนี่ยจะไม่พักกันแล้ว
อืม
เดี๋ยว
ลุยยาวเลย
ลุยยาวเลยนะเพราะว่าระยะทางเนี่ยมันไกลมาก
ใช่
แล้วก็ระหว่างข้างทางครับถ้าเจออะไรที่ มัน มีประโยชน์หรือว่า อะไรที่ สามารถกินได้นะครับเป็นยานะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้อาเนี่ยอธิบายให้ทุกคนได้รับชมนะว่าสามารถรักษาอะไรได้บ้างนะครับ
อืม
สมุนไพรในป่าพื้นที่ ดิบชื้นแบบนี้นะครับ โอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปกันดีกว่าไป
ไป
ทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ดงต้นไม้ดิบชื้นนะครับนะ ป่าบริเวณแถบนี้ก็จะมีต้นไม้เนี่ย เยอะมากๆเลยนะครับจะมีต้นไม้เล็กใหญ่เนี่ยผสมกันไปนะ แล้วก็ช่วงเวลาที่ เราเดิน เวลาที่ผมอยู่ในป่าแบบนี้นะครับรู้สึกว่า ไม่ร้อนเลยนะทุกคนนะนี่ผมเดินมาไกลมากแล้วนะครับนี่ยังไม่มีเหงื่อออกเลยนะ อาจเป็นเพราะว่าป่าที่นี่มีความชื้นมากๆนะครับ โอเคเราเดินทางต่อดีกว่า นี่ครับทุกคนตอนนี้ก็เดินมาถึงที่พักเก่าแล้วครับนะตรงนี้ก็เป็นที่พักเก่าเนี่ยที่เคยมีคนมา นอนนะครับอาเคยมานอนตรงนี้ใช่ไหม
มานอนหลายครั้งแล้ว
ใช่ใช่ แล้วเขาก่อนเนี่ยเราก็มาพักกันตรงนี้นะ
อืม
ที่มากิน นั่งพักใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ ใช่ นั่งพัก
นั่งพักนะเพราะผมจำไม่ผิดเนี่ย เฮ้ยแต่ รู้สึกว่าเหมือนจะมีเพิ่มมาใช่ป่ะเนี่ย
มันเคยที่หลังเคยมานอนไรเดนด้วย
อ๋อที่หลังเคยมานอนไอเดนอ๋อครับผม
อืม โคตรทรมานเลย
ทำไมอ่ะ
โอ้โห ไปชิดเนี่ยมาจากเมืองนอกเมืองนา แทงรั่วใช่ไหมฮะ
<laughs> ฝนตกเอาไม่อยู่
นะ เอาไม่อยู่
โอ้โหน่าจะหนาวจัดเลยเนาะ
มันไม่ได้หนาวหรอกมันทรมานตอนเปมันเปียกนี่แหละ
<laughs>
นะ
เออ
โอ้
ครั้งที่เรามาเนี่ยมันช่วงหน้าแล้งหรือเปล่า เนี่ยเพิ่ง
มันไม่ใช่หน้าฝนนั่นแหละที่เรามากันนะ ที่เราไปเจอแม่งอ่ะ
รู้สึก รู้สึกว่าแถวนี้เนี่ยมัน
มันยังไม่มี
ยังไม่รกเท่านี้นะเหมือนกับว่าพื้นที่ตรงนี้มันยังเตียนกว่านี้นะ
เปลี่ยนกว่านี้
นี่ก็เป็นที่พักเก่านะครับทุกคนนะ
ให้มันลบ
ก็สำหรับที่พักเก่าแบบนี้ก็มีความอาถรรพ์อยู่นะถ้าเรามานอนพักเนี่ยคนเดียวเนี่ยก็น่ากลัวอยู่นะครับ
โอ้โห
นะยิ่งถ้าเป็นป่าดิบชื้นแบบนี้นะครับทุกคนนะ มีความอันตรายมากๆเลยจากสัตว์ป่าจาก นะ สิ่งลี้ลับนะครับ นี่ก็เป็นต้นไม้ใหญ่สองต้นนะครับคู่
ต้นสองพี่น้อง
นี่ครับต้นสองพี่น้องทำไมเขาถึงเรียกว่าต้นสองพี่น้องครับ
มันคนเขาดูลักษณะไม้มันเท่าๆกันหรือว่าอายุไล่เรียนกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะคนสมัยก่อนเขาเรียกกันว่าตัวนี้ว่าต้นสองพี่น้อง
ต้นสองพี่น้อง
สองพี่น้อง
ทุกคนเหตุผลที่เรียกว่าต้นสองพี่น้องนะครับเพราะว่ามีลักษณะ ต้นไม้สองต้นเนี่ยเป็นต้นไม้ชนิดเดียวกันนะครับแล้วก็ลำต้นขนาดลำต้นเนี่ยเท่ากันนะ
เล็กใหญ่กันนิดนึง
เล็กใหญ่กันนิดนึงนี่
นิดนึง
จะให้ทุกคนดูเลยนี่ครับทุกคน
ไอ้ต้นนั้นใหญ่กว่า
นี่ต้นนี้จะใหญ่กว่าต้นนู้น
ต้นนู้นเล็กกว่าหน่อยนึง
หน่อยหนึ่งนะครับ แต่ลักษณะลำต้นเนี่ยเหมือนกันเลย
เหมือนกัน
แล้วบริเวณแถวนี้จะไม่มีต้นไม้แบบนี้เลย
ไม่
มีแค่นี้สองต้นนะ
มีแค่สองต้นแค่นี้แหละ
เดี๋ยวเรานั่งพักกันก่อนหรือว่าเราจะไปต่อเลย
เอาลุยเลย
ลุยเลย
ลุยเลย
โอเคตรงนี้ก็ครึ่งทางแล้วนะครับทุกคนนะก็เหลืออีกประมาณครึ่งทางนะครับ
ทุกทาง
เดี๋ยวเราก็จะถึงแล้วไป โอเคครับทุกคนนะก็นั่งพักกันก่อน ตอนนี้เหลืออีกแค่เอื้อมเดียว
ใช่
เอื้อมหนึ่งนี่คือครึ่งชั่วโมงนะไม่ใช่
ถึงหรือเปล่าถึงหรือเปล่าคือชั่วโมง
ไม่รู้แต่มันก็ยังอีกไกลอยู่แต่เดินรวดเดียวไม่ถึงครับทุกคน
มันเหนื่อย
ต้องเหนื่อยนั่งพักกันก่อน ก็เดินต่อมาอีกประมาณ1 ชั่วโมงแล้วนะครับ
เนาะ
นั่งพักกันก่อนดูทุกคนเดินมาไกลแล้วนะครับไม่มีเหงื่อออกเลยนะทุกคนดู นี่
มันอากาศมันเย็นจริงๆนะ
จ้อยอากาศมันชื้นจริงๆนะครับ
ชื้น แต่ก็เหนื่อย
น้ำ ครับผมน้ำนี่ก็เป็นน้ำวิเศษนะครับทุกคนนะ
โอ
กินเข้าไปเนี่ยจะทำให้ร่างกายสดชื่น
้ กินเข้าไปนานๆเข้าเนี่ยทำให้ร่างกายเนี่ย เนาะ <laughs> ไม่ได้กรองมาด้วยนะ
ไม่ได้กรองมาด้วยครับเป็นน้ำจากธรรมชาติโดยตรงเลยนะ
<laughs> โดยตรงเลย มันจะมีฝุ่นเฟิร์นมารวมกับตัวมารวมตัวด้วย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็หายากินเอาเนาะ พูดคุยหยอกล้อเล่นกันนะครับทุกคนนะไม่มีอะไรนะครับ โอเคนะเดี๋ยวนั่งพักกันก่อนแล้วค่อยเดินทางต่อนะครับ นี่ครับทุกคนนี่ผมเดินมาเจอกับกล้วยไม้นะครับที่ แห้งตายไปแล้วนะทุกคน ก็แบบนี้ไม่สามารถที่จะรอดแล้วนะครับถ้าเราไปผูกที่ต้นไม้ก็ไม่มีประโยชน์แล้วนะ เพราะอะไรครับเขาถึงตายไปทุกคนเพราะว่าต้นไม้ที่เขาเกาะเนี่ย อยู่ตรงนี้ทุกคน มันล้มแล้วก็แห้งตายไปนะครับ นะกล้วยไม้เลยไม่มีสารอาหารจากต้นไม้นะครับ เดินทางต่อดีกว่าครับ โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็ใกล้ถึง พงไม้อาถรรพ์แล้วนะครับนะพงไม้ยักษ์นะ ก็อาเนี่ยน่าจะถึงก่อนผมแล้วเพราะว่าผมเดินตามหลังมาเมื่อกี้นะครับ เดินตามมาไม่ทันนะ โอ้ ก็เราเนี่ยจะเดินตามเลาะห้วยมานะครับทุกคนห้วยเล็กๆนะครับ นี่ครับ โอ้ ต้นไม้ ยักษ์นี่ก็อยู่ตรงนี้เลยอ้าวอา มาถึงก่อนผมแล้วครับ <laughs> นี่เลย ทุกคน โอ้เป็นตะปุ่มตะป่ำนะต้นไม้ต้นนี้ ลักษณะแปลกๆมากๆเลย โอ้ เดี๋ยวไปนั่งพักกันข้างบนดีกว่า นี่ทุกคน ต้นไม้ยักษ์นะครับ ที่หักไปครึ่งหนึ่งเนี่ยไปไหนอะ ฮะ มันยังมีครึ่งหนึ่งที่หักไปอะ
อืม
มันหักโค่นไปทางไหน ฮะ
เฮ้ย ของมันแพง
ของมันแพง
<laughs> กว่าจะได้มา
นั่งพักกันก่อน
กว่าจะได้มา เลยเอาซะหนักเลย
นี่ทุกคน เดี๋ยวนั่งพักกันก่อนแล้วค่อยเข้าไปเนี่ยทุกคนเป็นรูเข้าไปตรงนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าเหมือนจะมีอะไรอยู่นะ
อืม
ใช่ได้กลิ่นไหมอ่ะ
อืม
ใจผมก็ได้กลิ่นนะเป็นกลิ่นสาบเขา
คล้ายๆไม่ค้าขาวก็อะไรสักอย่างแหละ
ใช่น่าจะเป็นค้างคาวมากกว่านะ <laughs> แต่ก็อย่าเป็นอะไรที่มันเป็นอันตรายกับเรานะ
เออขอให้มี งูยัดสัก <laughs> ตัวหนึ่ง
เฮ้อ พูด ในป่าแบบนี้พูดพล่อยแบบนี้ไม่ดีนะทุกคนนะ
<laughs>
ก็ <laughs> มันเป็นการหยอกล้อเล่นนะครับแต่มันเป็นพูดไม่ดีนะครับนะ
อืม คือที่เราพูดได้เพราะว่าเราเนี่ยอยู่ในป่าก็เจ้าที่เจ้าป่าเนี่ยน่าจะรู้จักนิสัยเราอย่างดีแล้วก็คุ้นเคยกับเราอย่างดีนะทุกคน
ถ้าเขาใจดีกับเราตลอดก็ดีนะครับทุกคนนะ
อืม ถ้าคนในเมืองหรือว่าไม่เคยเข้าป่าเนี่ยอย่ามาทำตามนะครับ
เพราะว่าไม่รู้จักกัน
มันไม่รู้จักกันแล้วก็คือยังไงอ่ะ ยาผมเนี่ยได้เกิดมาจากป่าก็อาจจะ พูดเล่นพูดหยอกได้นะครับในแบบก็คงไม่มีอะไร
ครับผมนะ
อืม
นะ ก็ประมาณนั้นทุกคนเดี๋ยวนั่งพักกันก่อน ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง <laughs> แล้วค่อยเข้าไปดีกว่า โอเคทุกคนตอนนี้ก็นั่งพักกันเสร็จแล้ว
อืม
พร้อมที่จะเข้าไปสำรวจในโพรงไม้นี้แล้ว
ใช่
โอเค เดี๋ยวเข้าไปเลยอ่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะ
เดี๋ยวก็ มันเหมือนมันมีตัวสัตว์อยู่นี่
ไม่รู้เหม็นนะ
มันรอยมันเงียบๆอยู่
ใช่รอย ไม่กล้าเข้าไปแล้วอ่ะเพราะคงเดิม เข้าไปได้อยู่ปะ
ได้ ถือกล้องให้อันนะ
โอเค เป้ด้วยเอาเป้ไปด้วย
เอาไฟแช็กแกดีกว่ามันสะดวกกว่า
เอาไฟฉายเอาเนี่ย ใช่มันกระบอกเล็กกว่า เอากระเป๋า
ไหนวะ เกิดมีตัวไม่
มันมีกลิ่นอยู่เนาะ
โอ้มันมีแน่นอนแก๊ส
มีเหรอ
ร่องรอยมันใหม่เลย
มันเป็นรอยยังไงอะ
เนี่ย
รอยเดินใช่ไหม
เนี่ยใช่ป่ะใช่ป่ะ
โอ้
ใช่ป่ะ
โอ้มันมีรอยเดินเนาะ
มันใหม่เลย มันต้องมี
น่าจะมีตัวอยู่มันมีรอยเท้านะครับ มองไปเห็นไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นลองเงียบๆดิ
ไม่มีตัว
อุ้ยอ๋อตกใจหมดเลยค้างคาวนะ มีค้างคาวอยู่นะ
หน้าแล้งมันไม่ค่อยจะมีอยู่
โอเคนะครับทุกคนนะตอนนี้ผมแล้วก็อาเนี่ยได้ออกมาจากพื้นที่แล้วนะอานะ
อืมอืม
เดี๋ยวเราเนี่ย ไปหุงข้าวกินกันดีกว่าเพราะว่าตอนนี้มันหิวข้าวแล้วเนาะ
มันหิวเลยดิ
ใช่ก็ออกมาไกลมากแล้ว ไป เดี๋ยวเราไปกันดีกว่า ครับทุกคนนะตอนนี้ก็เดินออกมาไกลแล้วนะครับนะ ก็หิวข้าวแล้วกินกาแฟตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับผมเนี่ย กินกาแฟไปแก้วเดียวนะเมื่อเช้า ตอนนี้น่าจะบ่ายโมงแล้วเดี๋ยวผมดูเวลาก่อนนะครับ ทุกคนนี่ดู 13:19 น.นะครับไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่าเนาะ น่าจะพอมองเห็นอยู่นะครับ ก็บ่ายแล้วเริ่มจะหิวข้าวแล้วเดี๋ยว จะหุงข้าวทำกับข้าวกินกันที่นี่แล้วครับนะ นี่อาก็เตรียม อุปกรณ์แล้ว เดี๋ยว
แบตหมด
แบตหมดโอ้ชาร์จแบตก่อนโอเคครับ
<laughs> ชาร์จแบตก่อน
โอเคทุกคนนี่ พื้นที่ที่เราจะหุงข้าวทำกับข้าวกินก็อยู่ใกล้ ริมห้วยเล็กๆแบบนี้เลยนะครับ โอ้ไม่ห่างไกลจากริมห้วยนะ โอเคทุกคน ก็ เดี๋ยวไปเตรียมของทำกับข้าวกินข้าวก่อนหุงข้าวก่อนเพราะว่าหิวมากๆแล้วตอนนี้
อืม มากเลยด้วย <laughs> โอ้
ครับทุกคนนะตอนนี้ผมก็ได้หุงข้าวไว้แล้วทุกคนนี่ ก็กำลังต้มอุ้ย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 
ปลาโดดลงน้ำอีกแล้ว
ปลาโดดลงน้ำ
โอ้
นี่ทุกคนก็มีผัดพริกแกงอ่ะ
ใส่พริกแกงแล้วก็ใส่กะปินิดนึงเนาะ
ครับผม
ใส่กะปิเพื่อรสชาติหน่อยนึง
โอเคนะเดี๋ยวเรามาดูตอนสุกกันดีกว่านะจะอร่อยแค่ไหนเนาะ
ดี อ๋อ
โอเคครับทุกคนตอนนี้กับข้าวกับปลาของเราก็พร้อมแล้วนี่กับข้าวของเราทั้งหมดก็มี
อืม
ปลาแห้งทุกคนนะ ย่างครับแล้วก็มีแกงหมูป่ามันหกไปนะ
หมูป่า เหลือนิดเดียว
โอ้โหเหลือนิดเดียว ไอ เรียกอะไรนะเพราะนะ
เออนั่นแหละมันหักนะ
มันใจมันหักไปนะไฟมันไหม้ก็หัก
ไม่ทันได้ดู
ไม่ทันได้ดู มันเลยคว่ำมันก็เหลืออยู่ครึ่ง
อืม
นึงก็พอได้กินอยู่
อืม
นี่ก็เป็นแกงลูกชิ้นแกง ต้มจืดนะทุกคนใส่แตงเปรี้ยวนะครับ
อืมอืม
ต้มเปรี้ยวต้มจืด
รสต้ม
ต้มเปรี้ยวจืด <laughs> อ๋อ
เปรี้ยวๆจืดๆ
โอเคทุกคนแล้วก็น้ำพริกนะครับมากินข้าวกันครับ
<laughs> ครับ กินไอ้นี่เรียกกินทุกคนเลยใช่ไหม
ครับผม
เออ เดี๋ยว ลองดู
อร่อยมากๆนี่
อืม
ใส่มะเขือคืนด้วยเนาะ ใส่มะเขือคืนด้วยแกงหมูเนี่ย นี่
เออ คือสว่างเลยว่ะ
<laughs>
<laughs>
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็นั่งพักอยู่สักแป๊บหนึ่งแล้วนะครับเราก็เตรียมกระปุงกระเป๋าเนี่ยพร้อมแล้วพร้อมที่จะเดินทางกลับแล้วครับนะเพราะว่าระยะทางเนี่ยมันไกลมากๆเลยนะครับนะ ต้องใช้เวลานานมากกว่าจะเดินถึงเนอะ เป็นไงบ้างครับ
อร่อยมากครับผม
เป็นไงบ้างครับอา
อร่อยมาก
อร่อยมากโอ้โห
ครับ
ในไฟนี้เราต้องดับไหมเนี่ย
มันไม่ต้องแล้วมั้งแจ็ค
ไม่สามารถที่
มันจะไหม้อย่างอื่นได้
ใช่แล้วก็มันมอดไปหมดแล้วนะ
อืม
เพราะว่ามันไม่ใช่ฟืนท่อนใหญ่นะ
ใช่ คุณท่อน
แล้วก็อยู่ใกล้ริมห้วยนะทุกคน
ป่าติดเชื้อในยากที่ไฟป่าจะเข้า
ป่าดิบชื้นเลยนะ
อ่า
โอเคเราเดินทางกันดีกว่า มา โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เดินทางกลับมา1 ชั่วโมงแล้วนะครับนะ ก็อาเนี่ยน่าจะเดินข้างหลังมาเพราะว่า ผมกังวลว่ามันจะเย็นก็ซะก่อนนะครับทุกคนกังวลว่ามันจะมืดนะ ผมก็เลยรีบเดินมาก่อนนะครับนะ ผมก็นั่งพักอยู่ ใต้ต้นไม้ใหญ่นะทุกคน ก็ต้นไม้ต้นนี้ก็น่าจะอายุ ไม่รู้ประมาณกี่ปีครับทุกคนนะแต่ผมคิดว่า น่าจะประมาณ1อายุคนนะครับ ป่าแถบนี้นะครับนะป่าแถวนี้เนี่ยต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้เยอะมากนะครับ ตรงนู้นก็มีต้นหนึ่งนะ ไปทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ย เดินทางก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปรอข้างหน้าครับ โอเคครับทุกคนนะตอนนี้ผมก็เดินออกมาไกลแล้วนะครับนะ เดี๋ยวนั่งรอกันทุกคนนั่งรออาก่อนนะครับ ก็กำลังหิวน้ำเลยทุกคนเดี๋ยว ขอกินน้ำก่อน ครับทุกคนตอนนี้ผมก็เดินทางกลับมาถึงสวนแล้วนะครับนะ นี่ก็เป็นสวนหมากสวนมะพร้าวนะครับ มะพร้าว แล้วก็มี มะขามมะม่วงอะไรเนี่ยอยู่ฝั่งนู้นทุกคนมีหลายอย่างครับ โดนละกำ คน มะพร้าวอ่อน ตกลงร่วงมาจากต้นนะครับน่าจะแตกหมดแล้ว ดูมะพร้าวแห้งลูกนู้น ไม่ดีครับทุกคนเสียไปแล้ว ว่า หนักมากๆเลย เดี๋ยวผมเนี่ยนั่งรอที่นี่นะครับ โอเคครับทุกคนนะตอนนี้ อายุมาถึงนะครับเสยผมไปทีหนึ่งครับกลัวไม่หล่อนะ
อ่า
<laughs>
กลัวเห็บกระเป๋าเงินกระเป๋าทอง
โอ้โห
เนี่ยนะ
อ๋อครับผมครับเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
มันก็สนุกดีนะ
อ๋อครับผม
<laughs> ใช่ป่ะ
<laughs> ครับครับครับ
มันก็สนุกดีนะ
โอเคทุกคนนะก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับนะผมก็ต้องขอ ปิดคลิปตรงนี้แล้วนะครับนะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับโชคดีทุกคนครับ บ๊ายบายครับ